จังหวัดใช่ไหมฮะนครสวรรค์กันบ้าง
ครับ ใช่แล้วครับไปที่จังหวัดนครสวรรค์ครับตอนนี้มีการชี้แจงแนวทางนะครับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนนี้แล้วก็มีการติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็การปล่อยน้ำน่านเข้าบึงบอระเพ็ดครับ นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ครับก็มีการประชุมชี้แจงแนวทางการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 โดยคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มีมติเห็นชอบในหลักการตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอขอความเห็นชอบในหลักเกณฑ์เงื่อนไขและวิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 และขออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นเพื่อจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2567 ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบรวมถึงพื้นที่ที่ประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจำนวนทั้งสิ้น 57 จังหวัดครับ
จากนั้นครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เองนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่ประตูดำบริเวณสถาบันวิจัยมงคลจังหวัดนครสวรรค์ครับเพื่อตรวจติดตามสถานการณ์น้ำและก็การปล่อยน้ำน่านเข้าบึงบอระเพ็ดโดยขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่สถาบันวิจัยประมงจังหวัดนครสวรรค์น่ะพร้อมด้วยชาวบ้านนะครับก็ได้เร่งกำจัดวัชพืชที่ กีดขวางทางน้ำนะครับหลังมีวัชพืชปกคลุมหนาแน่นเริ่ม มีประสิทธิภาพการระบายน้ำเข้าบึงบอระเพ็ดให้ได้มากที่สุดจากการรายงานนะครับถึงสถานการณ์น้ำบึงบอระเพ็ด เป็นข้อมูลนะครับในช่วงของท้ายเดือนกันยายนเนี่ยเขาบอกว่ามีปริมาณน้ำอยู่ที่ประมาณ 178.16 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็น 75% จากความจุนะครับคิดเป็นพื้นที่น้ำอยู่ที่ประมาณ 79,888 ไร่นะครับ